สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ฉันจะบอกว่าคลิปนี้มีลุ้นระทึกมาก เป็นประจำในตอนเช้าแมวก็จะวิ่งเล่นนั่งเล่นอยู่ข้างล่างนี่แหละ เฮ้ย ไปเดินผ่านจะจับดูมันวิ่งเลย และเหตุการณ์ต่อไปนี้ก็คือเหตุการณ์จริง ไม่ได้ใช้ stand-in หรือว่านักแสดงแต่อย่างใด สองตัวพร้อมใจเดินเข้าหาสิ่งสิ่งหนึ่ง แต่ด้วยความที่ฉันก็ไม่รู้ไงก็เดินเข้าไป แต่ว่าสังเกตแล้วขนเจ้าสิอ้ายฟูฟ่องมากเลย ไปชมเหตุการณ์กัน
แล้วขนอีอ้ายชูชา อย่าไป อุ๊ย ออกมา แม่งู ออกมา อุ๊ย แม่งูสิงอะ ออกมานี่ มานี่เร็วๆ ไอ้ฟูออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมา ออกมา อย่า ไอ้ไปออกมา
และดูความบอกให้ออกเหมือนบอกเดินเข้าไปอะ ก็กลัวให้กันสักนิดนึงก็ได้ จะเดินเข้าหางูอย่างเดียวเลยพวกเราอะ ถามว่าลำบากใคร ลำบากแม่ที่ต้องมายัดฮูป่องอันนี้เพื่อไม่ให้แมวไป ไม่ได้กันงูนะแม่ คือต้องกันงูแม่อันดับแรกฮะ หลังจากตื่นยวบยับย้อนงูตัวนั้นก็คือขึ้นบ้านมาอย่างไวเลย ฉันหมายถึงฉันนะไม่ใช่แมว ขวัญเสียกระเจิดกระเจิงกันไปหมด เราก็เลยจะมาเรียกขวัญด้วยการจกท้องแมว ไม่เกี่ยวกันเลย ท้องที่หยดโยดยันยานสร้างละมุนนุ่มนวลนุ่มลิ้น เอ้ยไม่ใช่นุ่มลิ้น ไม่ได้ ไม่ได้กิน โอเคสบายใจแล้ว แต่ว่าเรื่องงูตัวนั้นนะทำไงดีอะ แล้วเมื่อกี้คือมองไม่เห็นจริงๆอะ งูอะอยู่ฝั่งเจ้าเสี่ยวไป คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกเรียกแม่อย่างเดียวเลย เช้าวันต่อมาตะไคร้อยู่ตรงไหนมันก็บุมากิน ตะไคร้น่ะก็มีปลูกไว้อยู่นะทุกคน แต่ว่าเฮ้ยทำอะไรอะ ลอบตีเขาเหรอ ไอตัวหนึ่งก็จะกิน ไอตัวหนึ่งก็ติดเล่นนะ อะไรนะ ก็คือว่าตะไคร้เนี่ยคือปลูกไว้อยู่นะจนจะตายแล้วค่ะ แมวกิน กินหนักมาก ก็ปลูกไว้ใกล้ๆกับที่เจองูเมื่อกี้นี้แหละ หน้าฝนก็จะไปปลูกอยู่ข้างถนนเนาะ ปลูกอันใหม่ อันเก่าก็จะรกทิ้ง เอาไอตัวข้างหลังก็ยังไม่เลิกกวนเขาอีกเหรอ ก็ถือว่าเป็นแมวที่มีความศีลเสมอกันนะ ฉันไม่ได้กินแกก็ต้องไม่ได้กิน วันนี้แมวที่บ้านฉันมีความดีดค่อนข้างสูงค่ะ วิ่งเล่นทะลุทะลวงจุกตวงไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แหละ แม่บอกเมื่อเช้านี้ให้กินปลา สงสัยให้กินปลากระดีหรือไง ดีดเก่งเหลือเกิน เอาอีกแล้วไง มานั่งจ้องแบบนี้อีก คืนวิ่งนะเว้ย แล้วคือไม่ได้นอนง่ายๆนะ ทั้งคนทั้งแมว เนื่องจากว่าที่ดินเขามาวัดที่ค่ะ ก็ต้องอยู่ดูกับเขา แมวก็แตกตื่น แตกตื่นที่แปลว่าไปนะพร้อมนอนที่สุดแล้วในบ้านนะ พร้อมจะนอนจริงๆ เราก็ไม่ช่วยกันทำงานทำการนะ ไม่ช่วยส่องสอดส่องดูอะไรให้กันเลย เน้นนอนอย่างเดียวนะเรานะ ทำไมตาเจ้าเสี่ยวไปมันมีความเปล่งประกายอะ และเสี่ยฟูเป็นแมวที่ขยันเดินที่สุดในบ้าน ร้อนแค่ไหนค่อยก็เดินค่ะ นอนได้แป๊บนึงก็เดิน นี่คือเดินไปสำรวจดู เขากลัวก็กลัวนะ แต่คือสู้ค่ะ สู้ตายเดิน และเจอกันทีไรยกขาทำความสะอาดตลอดเนาะ มันสกปรกตอนอยู่กับฉันนี่แหละค่ะ ตอนสะอาดมันอยู่กับคนอื่น และด้วยความที่ว่าวันนี้นอนแค่ 4 ชั่วโมงเองค่ะ อยากกินอะไรให้มันซื่นๆ ไปซื้อตำหลวงพระบางมากิน โอ้ย ซื่นยันชาติหน้าเลย เมื่อแม่มีกิจกรรมผู้ร่วมขบวนการนั่นก็คือเด็กๆบ้านเราค่ะ ส่วนฉันนะเหรอ ยืนถ่ายคลิปไม่ช่วยอะไรเลย เออ ก็ยืนซี้แนะคุมงานยายอยู่ ไปไม่ไหว ไปไปก่อนนะยาย แม่ทำไปเลย ไปกันค่ะทุกคน ก่อนจะจากไปเราจะพาไปดูคฤหาสน์ 100 ล้านของเขานะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย นี่ไงคฤหาสน์ 100 ล้าน